สวัสดีค่ะ วันนี้แอริกะก็จะมาทำเมนูชีสบอลยักษ์ให้ทุกคนดูกันนะคะ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยขอเข้ามามากเลยว่าอยากจะดูเมนูชีสบอลยักษ์ แอริกะก็เลยจะมาทำชีสบอลให้ทุกคนดู แต่ว่าเราจะทำเป็นแบบอันใหญ่เนาะ เพราะว่าช่องนี้เล่นใหญ่เหมือนเดิม ถ้าอยากรู้แล้วว่าชีสบอลทำไงเดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะงั้นเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกเนี่ยก็คือเราก็จะต้องเอามันบดของเรามา ปรุงรสก่อน ใส่อันนี้ลงไปที่เราเตรียมไว้แล้วก็คือหัวหอมต้มสุกแล้วก็บดให้ละเอียด หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยนี่เลย ปาปริก้าป่นใส่ลงไป อันต่อไปก็ใส่นี่เลย เป็น garlic salt กระเทียมผสมกับเกลือ จากนั้นเราก็ มา ผสม หอมอ่ะ รู้สึกดี หอม มันบดของเราเปลี่ยนสีแล้วเป็นสีส้มเลย สวยงาม หอมด้วยตอนนี้หอมมาก พองั้นเราเลิกทำแหละ ก็กินแค่นี้แหละ ไม่ได้ วันนี้เราทำชีสบอล แล้วทำต่อไป แอบชิมเล็กน้อย เก๋ๆอะแก ตอนนี้เราก็ได้มันบดของเรามาแล้ว จากนั้นเราก็จะมาเตรียม ตอกไข่ ลงมาในถ้วยของเรา นะ โปรอย่างหนัก นึกถึงไข่ขี้เกียจขึ้นมาเลยอะ เตคุมะ ไข่ขี้เกียจ อันนี้ไข่ไม่ขี้เกียจนะ อ่า พอเก๋ๆ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียม อีกถ้วยหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็มาเตรียม เรียกอะไร เตรียมเกล็ดขนมปังของเรานะคะ ใส่ลงมาในถ้วย อ่าพอ ค่ะ แล้วต่อมาเราก็จะหั่นชีสนะคะ หั่นเชสดาชีสของเรา โดยวันนี้เนื่องจากช่องแอริกะ เราก็มาเต็มเหมือนเดิม เราก็จะมาหั่น หั่นหั่นให้มันก้อนใหญ่หน่อยนะคะ เพราะวันนี้ชีสบอลเราจะเป็นชีสบอลก้อนยักษ์ แล้วเราก็จะมาเริ่มปั้นกันเลยค่ะ เราก็เอามันบดของเรามา แล้วก็ใส่ ชีสลงไปตรงกลาง โอ๊ย คันหน้า เกา นี่นะคะ ห่อชีสไว้ตรงกลาง ปั้นให้มันเป็นลูกกลมๆ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ชีสบอลมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่เสร็จเลยทีเดียวแต่ยังไม่เสร็จเลยทีเดียวนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะเอาก้อนชีสบอลของเราเนี่ย มา ชุบกับไข่ของเราอันนี้ชุบไข่ ตอนนี้เราก็ชุบทั้งสามก้อนเสร็จแล้ว นี่ออกมาเป็นอย่างนี้ หรรษามาก บอกไม่ถูก แต่คือตอนนี้มันยังไม่แบบว่ามีเกล็ดเยอะเท่าที่เราอยากได้ ฉะนั้นเราก็จะมา ชุบกันอีกรอบหนึ่ง เย่เสร็จแล้วก้อนสุดท้ายของเรา น่ารัก วางลงไปในชาม แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาชีสบอลของเราทั้งสามอันเนี้ยไปเข้าช่องฟรีซก่อนนะ ประมาณสักสองนาที หรือห้านาทีก็ได้ เพื่อให้เหมือนแบบมันแข็งหน่อยเวลาทอดมันจะได้ไม่แตกนะ ตอนนี้ ชีสของเราก็ออกมาจากตู้เย็นแล้วแข็งแล้ว ตอนนี้ก็จะมาทอดกันแล้วนะคะ นี่สังเกตไหมว่าแอริกามีเตาใหม่แล้ว เป็นรูปคิตตี้ซื้อมาใหม่เลย เก๋ๆ แล้วก็ วางหม้อค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดเตาเลยค่ะ น่ะ เก๋ๆ กดทีเดียวได้ ค่ะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทอดชีสบอลของเรากันเลย ตื่นเต้นค่ะ อันใหญ่มาก โอ้ย ลงไปแล้วนะคะ แอริกะ และชีสบอลอันยักษ์ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ ทำจานอีกอันหนึ่งเอาไว้ ตกแต่งแล้วสวยงามพร้อมซอสโชว์ด้วย โอเคค่ะ เราก็จะมาใส่ ชีสบอลเราลงไปบนจาน ชีสยืด ค่ะก็เสร็จกันไปแล้วนะคะกับการทำชีสบอลของแอริกะโอ้หรรษาไหมล่ะเหมือนเดิมนะคะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แอริกะด้วยแล้วมาดูกันใหม่นะคะว่าเมนูต่อไปแอริกะจะทำอะไรกันให้ทุกคนดูสำหรับวันนี้แอริกะต้องไปก่อนแล้วบ๊ายบาย